นิสัยเรื่องของความรักสามารถดูได้จากที่เส้นใจค่ะ วันนี้อาจารย์มีมาให้ดูด้วยกัน สี่ แบบนะคะ แต่จริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่านั้น แต่ขอนำเสนอ สี่ แบบนี้ ถ้าใครมีตรง สี่ แบบนี้นะคะ A ถึง D เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ ในวิชาหัตถศาสตร์นะคะ บอกว่าเรื่องของความรักนะคะ นิสัยของความรักเนี่ยดูได้ที่เส้นใจ ถ้าเส้นใจของใครนะคะ ยาวมาจนถึงเนินเสาใต้นิ้วกลาง นั่นหมายความว่าเป็นรักที่เห็นแก่ตัว รักตัวเองมากกว่าที่จะรักคู่ครองคนรักสามีหรือภรรยานะคะ เอาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถที่จะวีนได้ทันที หาเรื่องได้ทันที หรือเลิกลาได้ง่ายๆ บางครั้งก็ no สน no care นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ B เส้นใจยาวตกร่องมาจนถึงร่องนิ้วกลางกับนิ้วชี้ นั่นหมายความว่าเป็นรักที่ทุ่มเทนะคะ ยอมให้ยอมเสียสละ บางครั้งตัวเองเสียใจตัวเองเดือดร้อน ก็เพราะว่ายอมให้เขามากกว่านะคะ ยอมให้ยอมเสียสละ และถ้าเป็นแบบ C นะคะ เส้นใจที่ยาวมาจนถึงเนินพฤหัสอยู่กลางเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้ อันนี้ถือได้ว่าเป็นเส้นใจที่ดีค่ะ รักที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ เป็นความรักที่มัน balance มันมีความสุขนะคะ สามารถประคับประคองชีวิตคู่ชีวิตรักให้ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนาม แล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนในชีวิตคู่ชีวิตรักได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบดีนะคะ เส้นใจที่ยาวมาจนสุดเนินพฤหัส และก็เหมือนกับแบบยาวจากฝั่งหนึ่งของมือมาอีกฝั่งหนึ่งของมือ อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทุ่มเทแบบรักหมดหน้าตักนะคะ ยิ่งกว่าคนที่เป็นเส้นใจแบบ B นะคะ คนที่เป็นเส้นใจที่ยาวแบบ D เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ยอมให้แบบถวายชีวิต ยอมเสียสละจนตัวเองเดือดร้อน ถ้ามีร้อยสามารถไปหาให้ได้เป็นสองร้อยหรือห้าร้อยหรือพันเลยก็ได้ ก็คือยอมที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองนะคะ เพื่อบูชาความรักให้จนตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไร ลักษณะเส้นใจแบบนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือถูกหลอกลวงได้ ถ้าไปรักคนผิดที่เขาไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจอาจถูกหลอกได้นะคะ